โบว์ เมลดาเจอแฟนคลับอาเล็กคอมเมนต์แบบนี้กลางไอจีถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาสักระยะแล้วจ้าระหว่างนางเอกสาวโบว์ เมลดากับอาเล็ก ธีรเดชยิ่งโบไปออกรายการในช่อง YouTube ของอาเล็กบอกเลยค่ะว่าเคมีเข้ากันดีๆจนยิ่งทำให้แฟนคลับเห็นแล้วกรี๊ดกราดกว่าเดิมเชียร์กันมากขึ้นล่าสุดสาวโบโพสต์ภาพตนเองจากอินสตาแกรมเป็นภาพเดี่ยวน่ารักที่สดใสมากทำแฟนคลับหลงไหลเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักจำนวนมากแต่สะดุดตาไปที่คอมเมนต์หนึ่งเป็นแฟนคลับของหนุ่มอาเล็กเข้ามาคอมเมนต์ว่าอนุญาตให้เป็นแฟนกับอาเล็กได้แหละ เอาละจ้าเชียร์กันกลางไอจีขนาดนี้เขินแทนเลย